สวัสดีค่ะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ แต่ก่อนที่จะเราเข้าสู่เนื้อหานะคะ ครูจะขอแนะนำตัวก่อน ครูเป็นนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู จากวิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุง ครูชื่อนางสาวสศิธรตาจา จะเรียกว่าครูบีมก็ได้ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นาฏศิลป์ไทย มรดกไทย เรื่องภาษาท่าค่ะ ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทย หมายถึงการนำท่าทางนาฏยศัพท์ต่างๆ อย่างเช่น การจีบ การตั้งวง มาผสมผสานกับการเคลื่อนไหวร่างกาย ให้อ่อนช้อยสวยงาม จนเกิดเป็นภาษาท่าที่ใช้สื่อสารระหว่างผู้แสดงกับผู้ชม ให้ทราบถึงความหมายของลักษณะท่าทางของผู้แสดงการกระทำนั่นเองนะคะ นักเรียนรู้ไหมเอ่ยว่าภาษาท่ามีกี่ลักษณะ มีกี่ลักษณะนะ นั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ลักษณะภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยนะคะ มีด้วยกัน 3 ลักษณะ ลักษณะที่ 1 ภาษาท่าแทนคำพูด ลักษณะที่ 2 ภาษาท่าแทนอารมณ์และความรู้สึก ลักษณะที่ 3 ภาษาท่าเลียนแบบสัตว์ค่ะ เราไปดูกันเลยว่าภาษาท่าแทนคำพูดมีอะไรบ้าง ภาษาท่าแทนคำพูด ยกตัวอย่างเช่นท่าตัวเรา ท่าท่าน ท่าไป ท่ามา ครูจะให้นักเรียนลุกขึ้นมายืนปฏิบัติท่ารำไปพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ ก่อนการปฏิบัติท่ารำนะคะ เดี๋ยวครูจะให้คุณครูพัดมาปฏิบัติท่ารำเป็นตัวอย่างค่ะ ขอเชิญคุณครูพัดเลยค่ะ เราไปในท่าที่หนึ่งเลยค่ะ ท่าตัวเรา มือขวาจีบส่งหลัง มือซ้ายจีบหงายระดับอกค่ะ ท่าที่สองท่าท่าน มือซ้ายเท้าสะเอว มือขวาตั้งวงตะแคงระดับศีรษะ ท่าไป มือซ้ายจีบระดับอก ม้วนจีบตั้งวง มือขวาจีบส่งหลัง และท่ามา มือขวาจีบส่งหลัง มือซ้ายตั้งวงจีบเข้าหาลำตัวค่ะ ต่อไปจะเป็นภาษาท่าแทนอารมณ์และความรู้สึก ได้แก่ท่ารัก ท่าเศร้า และท่าโกรธ ท่าที่หนึ่งท่ารัก ทั้งสองมือไขว้ทับกันบนระดับหน้าอก ท่าที่สองท่าเศร้า มือทั้งสองไขว้กัน ตั้งบนระดับหน้าขา ศีรษะก้มลงเล็กน้อย ท่าโกรธ มือซ้ายเท้าสะเอว มือขวาฝ่ามือแนบถูกับหลังหู 1-2 ครั้ง ครั้งสุดท้ายกระตุกลงค่ะ ภาษาท่าเลียนแบบสัตว์ มีได้แก่ท่าม้า ท่าปลา และท่านก ในส่วนของท่าที่หนึ่งท่าม้า มือทั้งสองกำมือลง มือซ้ายอยู่ระดับไหล่ มือขวาอยู่ระดับหน้าอก กระดกเท้าขวา นักเรียนรู้ไหมคะว่าม้าร้องยังไง รู้ไหมเอ่ย ไหนคุณครูพัดลองทำให้ดูสิคะม้าร้องยังไง ท่าที่สองท่าปลา มือซ้ายตั้งวงตะแคง อยู่ระดับลำตัว มือขวาส่งหลังตั้งวงตะแคง ท่านก มือทั้งสอง กดข้อมือลง ส่ายตัวเล็กน้อย ต่อไปจะเป็นท่าประกอบเพลงและเรื่องราว การใช้ท่าประกอบเพลง การประดิษฐ์ท่าประกอบเพลง ควรออกแบบให้สอดคล้องกับความหมายของเพลง และสะดวกต่อการเคลื่อนไหวเข้ากับจังหวะ ตัวอย่างเช่น เพลงไก่ขัน ครูจะให้นักเรียนอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ แสงทองส่องลงมา เสียงไก่ขันจ้าอยู่ทุกฐานถิ่น เช้าตรู่ได้เวลาหากิน ต่างก็บินออกไปจากรัง คุยไปเขี่ยกันไป มิได้สนใจพะว้าพะวัง พลบค่ำได้เวลาถึงรัง เฝ้านอนระวัง คอยฟังศัตรู ต่อไปนะคะจะเป็นการปฏิบัติท่าเพลงไก่ขัน ให้นักเรียนปฏิบัติตามครูบีมได้เลยค่ะ ท่าที่หนึ่งแสงทองส่องลงมา อีกครั้งนะคะ แสงทองส่องลงมา เสียงไก่ขันจ้าอยู่ทุกฐานถิ่น เช้าตรู่ได้เวลาหากิน ต่างก็บินออกไปจากรัง คุยไปเขี่ยกันไป มิได้สนใจพะว้าพะวัง พบค่ำได้เวลาถึงรัง แล้วนอนระวังคอยฟังศัตรู นักเรียนได้ปฏิบัติตามครูบีมแล้วนะคะ ได้ไหมคะนักเรียน หลังจากที่ปฏิบัติท่าไปเมื่อกี้ เดี๋ยวจะมาปฏิบัติท่าตั้งแต่ ต้นเพลงจนถึงจบเพลงกันอีกสักรอบนึงนะคะ 1 2 3 แสงทองส่องลงมา เสียงไก่ขันจ้าอยู่ทุกฐานถิ่น เช้าตรู่ได้เวลาหากิน ต่างก็บินออกไปจากรัง คุยไปเขี่ยกันไป มิได้สนใจพะว้าพะวัง พบค่ำได้เวลาถึงรัง แล้วนอนระวังคอยฟังศัตรู นักเรียนได้กันไหมคะ ต่อไปก็จะเป็นการใช้ภาษาท่าประกอบเรื่องราว การใช้ภาษาท่าประกอบเรื่องราวเนี่ยจะช่วยให้แสดงได้สมบทบาท และสื่อความหมายให้ผู้ชมเข้าใจมากยิ่งขึ้น ซึ่งอาจจะเริ่มต้นจากการฝึก การแสดงบทบาทสมมุติเลียนแบบสิ่งต่างๆนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะในส่วนของเรื่องภาษาท่า วันนี้นะคะคุณครูบีมได้สอนในเรื่องภาษาท่าจบไปแล้ว แต่นักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียนในเรื่องภาษาท่ากันด้วยนะคะ และในวันนี้คุณครูบีมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ